พบการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ ยี่สิบสอง นี้พิเศษสุด ยี่สิบสาม ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด คิดถึงโตโยต้า คิดถึง
แจ้งในกระสงนะครับ ห้อยเนี่ยห้อยอย่างนี้เลยนะแล้วคุณห้อย เรามีผู้โชคดีแล้วนะครับเรามีผู้โชคดีนะครับ
ค่ะ
หนึ่งท่านนะครับ <coughs> นะครับเรามีผู้โชคดีนะครับ
ได้เวลาแจกละ
เป็นผู้โชคดีที่ไม่เอ่ยนามนะครับเป็นผู้โชคดีที่ไม่เอ่ยนามนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครรู้ตัวนะครับ รับไปทันทีของรางวัลสุดเซอร์ไพรส์นะครับของรางวัลสุดเซอร์ไพรส์นะครับ
สวัสดีชาวโตโยต้าทุกคนนะครับ ช่วยกันร้องเพลงนี้ได้นะครับคนใบ้นะครับผม ฉันไม่มีสิทธิ์ถามว่าเธอเจ็บ ว่าโดนเขาทำอะไร ฉันไม่มีสิทธิ์เดินเข้าไปปลอบใจเมื่อเธอฟูมฟาย ได้แต่ฟุ้งซ่านในใจ รู้ไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของเธอกับเขา ว่าไง สิบคนแอบรักเธอได้เพียงแค่รู้ ฉันไม่ต่างจากคนใบ้เลยได้แต่มองเฉยๆว่าไง ช่วยกันร้องเลยนะ แม้ใจอยากร้องตะโกนเท่าไร ว่ารักว่าเป็นห่วง ทนทนเก็บไว้ในใจเรื่อยไป จนกว่าวัน ที่เขาทิ้งเธอ
มีแอบแซวด้วย มีแอบแซวด้วยนะครับให้นะต้องถ่ายนะครับ ปล่อยให้สาวๆถ่ายรูปอย่างเดียวได้ยังไงเนี่ย
ก็การจัดงานในวันนี้ครับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเป็นการเปิดตัวในรถของ วีโก้แชมป์ใหม่นะครับซึ่งเป็นรถที่เรามีการปรับปรุงมาใหม่นะครับก็คือในในปรับปรุงในเรื่องของเครื่องเครื่องยนต์เทคโนโลยีนะครับแล้วก็รูปลักษณ์ซึ่งจะเห็นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปลักษณ์ข้างหน้าใหม่หมดเลยนะครับตั้งแต่กันชนหน้าจากกระจังหน้าไฟหน้าคือเรียกว่าแต่งหน้าแต่งหน้าใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็คือแล้วก็เป็นการที่จะตอกย้ำให้กับลูกค้านะครับว่าวีโก้เนี่ยเราก็ยังครองใจประชาชนอยู่นะครับซึ่งปีเราก็ได้แชมป์อันดับหนึ่งมาห้าปีซ้อนนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการดึงเรียกลูกค้ามานะครับเป็นการว่าให้ดูว่าตัวใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนอกจากนี้นะครับในเราจะมีการปรับปรุงในเรื่องของภายนอกเนี่ยเครื่องยนต์เราก็ปรับปรุงใหม่ซึ่งเราเราจะเรียกเป็นระบบ Diamond Tech นะครับซึ่ง Diamond Tech เนี่ยก็คือมันการเป็นการเปลี่ยนในเรื่องของ การฉีดระบบหัวฉีดนะครับเขาเรียกว่าอัจฉริยะอยู่สาม สามอย่างนะครับอัจฉริยะในเรื่องเครื่องยนต์นะครับซึ่งจะเป็นการหัวฉีดที่มีการปรับปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับแล้วก็ให้มันมีการแรงขึ้นนะครับแล้วก็อัจฉริยะในเรื่องของความนิ่มนวลนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยทางโตโยต้ามีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างใหม่หมดให้มีการความนุ่มนวลในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับอัจฉริยะอย่างตัวที่สามก็คืออัจฉริยะในของในเรื่องของความเป็นแชมป์ยอดขายนะครับซึ่งทางโตโยต้า ตั้งใจที่จะทำให้เป็นแชมป์ปีนี้อีกปีหนึ่งซึ่งเป็นปีที่หกนะครับซึ่งก็คาดว่าปีนี้เราก็คงได้แชมป์อีกแน่นอนนะครับ
การจัดงานในวันนี้มีอะไรบ้างครับ
การจัดงานในวันนี้นะครับก็คือในก็คือมีทั้งลูกค้าจะมาร่วมเล่นเกมในงานวันนี้นะครับแล้วก็มาทดลองขับรถนะครับซึ่งจะมีทั้งรถวีโก้ แล้วก็ตัว Fortuner นะครับซึ่ง Fortuner ก็มีเปิดตัวในวันนี้ให้ลูกค้าได้ทดสอบทดลองขับความนิ่มนวลที่เรามีการเปลี่ยนมาใหม่นะครับแล้วนอกจากนี้นะครับในภาคบันเทิงเนี่ยเราก็มี ศิลปินนักร้องมานะครับก็คือเป็น เอ็ม เดอะสตาร์ ซึ่งสักครู่ก็จะมาให้ความบันเทิงกับ ลูกค้าของเรานะครับ